วัสดีครับพี่น้องครับช็อตประวัติศาสตร์
นี่นี่นี่เห็นมั้ยนี่
อีหลาบอสโจมาแล้วเอ้า
ตาแหลมนะเห็นมั้ยนี่
ซูมเข้าไปโอ้ย
อีหลาเด้
มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวพ่อเอกกันอยู่ไหนอีหลาเด้จ้ะ
เนี่ยครับพ่อเอก สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาแล้วมาแล้ว อีหลามาแล้ว เนี่ย ไปเข้าไปลองไป <laughs> ไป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 
ญี่ปุ่น
ไปเรียกรักกันแล้ว
คิดทอดแม่คิดทอด ผมจะบาท
เออ
ของของพ่อโดนจัดให้เต็มแม็กเลยครับผม
ได้ได้มาไล่หลาย
เออ
แม่ครับ มีชุดกระต่ายหมูกระต่ายพี่เข็มจัดมาให้เต็มเลย
ถึงญี่ปุ่นมา
โอ้กระต่าย
ตัว ได้ขี่ป่ะล่ะ
รอบหน้าไปไหมนี่ยุโรป
เดี๋ยว
บ่ละกดแล้วไม่ได้มันก็มีอันบอลออกมาสี สีดาบ
ได้ขี่ป่ะได้ขี่จักได้ขี่จักเทื่อ ไม่ได้ขี่เลยดิ แต่รีบตัว รถติดรถติด
โอ้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศพุ่น อายะ ไปเฮา ไปแซม ไป อายะเลย หน้าที่ประวัติศาสตร์ ครับนี่หนักครับผม นี่พี่สาวมันกอดกัน นะครับพี่น้องครับบรรยากาศ นะครับแห้งครับพี่น้อง พี่อมแอมไปแล้วพี่อมแอมกลับแล้ว
พี่ไม่ถ่าย เอามองกล้องมองกล้องนับหนึ่ง รูปหนึ่งหนึ่งรูปหนึ่ง จับมือซ้ายยังจับมือซ้ายจับมือซ้ายหน่อย
อาญาเลย เอฟ ซี หลายครับครับพี่น้อง ขนาดแบบคนเฮ็ดงานอยู่สนามบินก็ฮู้จัก
เพิ่นบอกว่าไฟบินเด้
ครับฮู้หมดเลย สุดยอดครับ
เพิ่นแนะนำฮอด
ครับ แนะนำหม่องสิพัน สุดยอดครับ ต่างชาติงงอ่ะ
งงครับ
เออ
งงครับ
เขาคือใคร เออซุปเปอร์สตาร์ไทยแลนด์เด้อสิบอกให้
ครับต่างชาติงงครับยืนเบิ่งเขารุ่มยังกันมันว่า
เดี๋ยวผมสิซูมหน้าชาวต่างชาติให้เบิ่งก่อน งงเลยอ้าปากค้างเลยสาวจีนน่ะ บ่น่ะ
ยางผ่านจังไหนเนาะ
แทบช็อกแล้วบ่น่ะเนี่ยเพิ่นนี่งงเลยอิหยังวะ เจ้าบ่ฮู้จักติ
งงครับ
ลูกสาวหลาเด้นี่
งงครับงงครับ
น้องสาวหลาข่อยเด้นี่
ต่างชาติงงครับเจอใครล่ะนี่ครับ มีความสุขครับผม ต่อถึงแล้ว
สนามบินแปด นี่ สอนนท์สวัสดีครับ พี่น้ำพึ่งสวัสดีครับ บอสสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสุดยอดสุดยอด
โอ้ดีใจหลายดีใจหลาย
ไป
ไปกันครับเอ้า เอ๊
อบอุ่น
สุดยอดบรรยากาศโคตรอบอุ่นครับดีใจหลาย
ไฟหน้าก็จะไปยุโรป
โอ้ยเนี่ยคุยกันอยู่ดิครับนี่ว่าสิพากันไปน้ำอยู่ดินี่
ฮะ
เสียนุ่นป่อการใช่ <laughs> บอกว่าบอกแบบนี้บ่ไหว บอสโจไปโดนโพดคิดฮอดแล้ว
เอฟซีสาวหน่อยผมไหม
ครับ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอด นี่ สุดยอดครับเป็นไงครับเสียนุ่นครับคิดฮอดมาแล้วมาฮอดแล้ว
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
โอ้สุดยอดครับ
ได้เสียสีเดียวกันพ่อผม
เออ พูดนะโอ้ย
ไม่ได้นัดหมายด้วยนี่
ไม่ได้นัดหมายครับใจตรงกันเลย สุดยอดสุดยอด ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ไป โอ้ไปเฮา
ไปเฮาพี่น้องต่อครับพี่น้องต่อครับ ดีใจหลาย พี่นิกกี้ไปเลยครับ หอดว่าสรุปแล้วหอดว่าครับนี่ <laughs> ไปกันต่อครับพี่น้อง เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศครับมืออย่างเงี้ย ดีใจหลายครับพี่น้องดีใจหลายมื่อนี้ผมขึ้นไหลโดนแต่ชั่วโมงห้าสิบแล้ว ขอบคุณทุกคนครับพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่อยู่น้ำกันเป็นกำลังแห่งใจให้กันผู้ใดบ้านได้กดติดตามผมก็กดในเด้อพี่น้องเด้อเอาให้ฮอดสามหมื่น subscribe มื้อนี้เหลืออีกบ่ถึงพันครับพี่น้อง น้ำน้ำตาไหลเลยครับดีใจหลายครับดีใจหลาย
เขาบินไปบินกลับเขาได้ถ่ายคลิปเลย ว่าจะบินแม่มือจะบินไปแล้ว
ครับเสี่ยนนท์ครับ เอ้ย นี่ ไปก่อนกันแล้ว เนี่ยนี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งครับพี่น้องเป็นอีกมุมหนึ่ง เอออบอุ่นอบอุ่นครับ ไปกันต่อเลยครับพี่น้องครับ สวัสดีทั้ง สองพันเก้าร้อย คนครับ บัดนี้พี่น้องได้เห็นแล้วเด้บัดนี้อิหล่ามาแล้วบ่โจมาแล้วผมก็สิได้ลงไลฟ์เด้บัดนี้ครับขอบคุณทุกการรับชมครับ ทุกการติดตามครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆแต่ว่าไปต่อครับพี่น้องอีกจักหน่อยเนาะ อีกจักหน่อยครับผม ไปขอบคุณมากแม่นครับผมอบอุ่นหลายดีใจหลายครับ คนในครอบครัวคนหนึ่ง ห้ามลงโอเคครับพี่หญิงครับ บ่ลงครับบ่ลงครับผม อบอุ่นมากขอบคุณครับจะลงอยู่บ่ไปต่อไปต่อครับผมไปต่อจนแบบขึ้นรถพุ่นละเนาะพี่น้อง สวัสดีทุกคนครับที่อยู่น้ำกันนะครับ ช่องชัดมากขอบคุณครับ โอเคมันมีวิดีโอตอนนี้ผมถ่ายวิดีโอนำครับพี่น้องครับ กะ เดี๋ยวผมสิปิดคลิปวิดีโอไว้สำนี้แต่ว่าไลฟ์สดต่อครับพี่น้อง กะขอบคุณทุกการรับชมครับผู้ใดว่าดีติดตามกะติดตามให้ผมเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆครับผม แต่ว่าเฮาไลฟ์สดต่อครับไปเรื่อยๆครับพี่น้อง